ไปดูที่จังหวัดหนองคายนะครับ ฝนที่ตกลงมาหลายวันก็ส่งผลให้น้ำท่วมถนนหลายสาย
ครับ
แล้วก็ไหลลงไปที่แม่น้ำโขงบ้างนะครับ ตอนนี้น้ำโขงสูงกว่า สิบ เมตรแล้วนะครับ แล้วก็ยังไปท่วมพื้นที่การเกษตรของจังหวัดหนองคายอีกหลายจุดด้วยกันครับ ผู้สื่อข่าวจังหวัดหนองคายรายงานนะครับ ว่าขณะนี้น้ำโขงที่จังหวัดหนองคาย สูงขึ้นอย่างรวดเร็วและต่อเนื่องนะครับ ล่าสุดอยู่ที่ เก้า เมตร เก้าสิบห้า เซนติเมตร ก็เพิ่มขึ้นอีก หกสิบสอง เซนติเมตรนะครับ ต่ำกว่าระดับตลิ่งเพียง สอง เมตร ยี่สิบห้า เซนเท่านั้นครับ ถือว่าอยู่ใกล้ระดับวิกฤต และต้องมีการเฝ้าระวังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นอกจากนี้ในเขตเทศบาลเมืองหนองคายก็ยังมีคนคงมีฝนตกหนักนะครับ ทำให้ถนนหลายสายถูกน้ำท่วมฉับพลัน รถเล็กสัญจรไปมาด้วยความยากลำบาก จากการที่ฝนตกหนักก็ทำให้ดินอ่อนตัวนะครับ ทำให้ต้นจามจุรีขนาดใหญ่ที่อยู่ถนนศูนย์ราชการจังหวัดหนองคายล้มลงพาดขวางถนนไปหนึ่งช่องจราจร เทศบาลเมืองหนองคายก็ต้องทำการตัดรากออกจากถนนไปนะครับ เพื่อให้การสัญจรสามารถใช้งานได้ตามปกติ ส่วนน้ำที่ท่วมพื้นที่การเกษตรนั้นนะครับ จากสถานการณ์น้ำที่แม่น้ำโขงสูงขึ้นก็ทำให้ทำให้น้ำในลำห้วยสาขาที่เชื่อมต่อกับแม่น้ำโขงเนี่ยระบายลงไปได้ช้า พื้นที่การเกษตรที่อยู่ติดกับลำน้ำสาขาเนี่ยก็ถูกน้ำเอ่อไหลท่วมเข้ามา โดยเฉพาะในพื้นที่ติดกับลำห้วยสวย ตำบลหาดคำอำเภอเมือง และตำบลเหล่าต่างคำอำเภอโพนพิสัย น้ำจากลำห้วยก็เอ่อเข้าท่วมพื้นที่การเกษตรแล้วกว่า หนึ่งพัน ไร่ครับ
เช่นเดียวกับจังหวัดที่อยู่